ทริปนี้เรากำลังจะไปพัทยากันนะคะ สองวัน หนึ่งคืน แบบมีเพื่อนไปด้วย
จัดไปดิ
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone.
กลัวตกอยู่นะ
Return of the Mac, the king is back though.
อ้าว
ไว้ลองดิ
Corvette and cash, I never lack though.
ยกมาทั้ง ห้อง
She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks, I hit my backstroke.
น่าจะสองสามคนได้ อยู่นะ
Knock on the door.
น้ำขิง เฮ้ย แจ๋วแจ๋ว
รอบนี้ค่อนข้างกระทันหันนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนพี่เจอะค่ะ ที่เขาเพิ่งกลับมาจากออสเตรเลีย ชื่อว่าพี่แนว
ธเนศ เพื่อนเรียกแน่ว ปัจจุบันอยู่ออสเตรเลีย ถ้าใครไปออส ก็ไปตามหาเขาได้ที่ซิดนีย์นะครับ
แล้วเมื่อวานอะเขาก็โทรมาหาพี่เจนะคะ
ฮัลโหลเจทำอะไรอยู่วะ
ทำไมวะ
กูอยู่ไทยแล้ววะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออ ชวนไอ้หวังไอ้กงไปเที่ยวกัน
พัทยาไหมล่ะใกล้
เออเอาดิ อัด cover เพลงด้วย
ๆ ไปวันไหนอะ
พรุ่งนี้เลยไหมล่ะ
จัดไปดิ
พี่เจอะก็เลยไปโทรนัดเพื่อนๆคนอื่น
อรรถพล เพื่อนเรียกหวัง เป็นเจ้าของโรงงานถุงเท้าที่กำลังไปได้ดี และเหมือนจะงานยุ่งทุกวัน
ฮัลโหลว่า
เฮ้ยหวัง ว่างปะวะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอมีอะไรวะ
ว่าจะชวนไปพัทยาว่ะ แนวมันกลับมาจากออส
โหช่วงนี้งานเยอะเลยวะเอาไงดีวะเนี่ย
แต่มีเล่นดนตรีตอนเย็นด้วยนะเว้ย
เฮ้ยนั้นกูว่าง
เอาไงแน่เนี่ย
ว่างกูว่าง
เอาแล้วโรงงานมึงอะ
นั่นแหละว่าง
เออ มันต้องแบบนี้ดิวะ เอาเครื่องดนตรีไปด้วยนะ
เออเออเออได้ได้ได้แล้วมึงจองโรงแรมยัง
เดี๋ยวกูจัดการเอง มาเจอกันที่พัทยาก็พอ
โอเคตามนั้นเลย
You ain't gotta settle in. Go places they never been. We go higher, non-stop. Take it to the top, even when the ball rough. My man, we go higher. It's time to go higher. Let's take this thing higher.
ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนเรียกกง ชอบเล่นกีฬา บาส บอล เข้าฟิตเนส แล้วต่อด้วย อืม อร่อยเลยนะ
ฮัลโหล
พรุ่งนี้มึงว่างปะวะ ไปพัทยากัน
เฮ้ยพรุ่งนี้กูติดเตะบอลว่ะ
มาเตะชายหาดกันดีกว่า เดี๋ยวกูเอาบอลไปให้
เฮ้ย น่าสนใจว่ะ เออเดี๋ยวกูเตรียมของกินมาให้แล้วกัน
มันต้องงี้ดิวะ เจอกัน
โอเคเจอกัน
แต่ตอนนี้เพื่อนทุกคนอะยังไม่มีใครออกจากบ้านกันเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราแวะหาอะไรกินกันก่อนแล้วกันนะคะ
Got a super bad bitch, feel like Jonah Hill. Look at how she walk, yeah, you know it's real. No question.
นี่นะคะพอเรามาถึงใช่ไหมคะ มันก็จะมีเหมือนกับว่าให้เราเข้าไปซื้อบัตรวาร์ปในเว็บนะคะ พอซื้อมามันจะมี คิว อาร์โค้ดมาให้แล้วก็มาสแกนตรงประตูนี้ แล้วเขาก็จะให้บัตรนี้มาด้วยนะคะ เป็นบัตรสำหรับแลกเครื่องดื่มข้างใน ที่เป็นประตูผ่านวาร์ป เฮ้ย เฮ้ย รายงานจากแกรนด์แคนยอนชลบุรีนะคะ ขณะนี้เราพบวัตถุต้องสงสัยนะคะ กลัวตกอยู่นะ กลัวตกอยู่นะ
ทำไมนั่งจ้องกองงั้นน่ะ
มันก็เสี่ยวตกอยู่นะพี่ไม่กลัวเหรอ
เออว่ะ
ยูว่าพี่เลยก็กลัว สำหรับที่นี่นะคะ มันจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามโซนนะคะ ก็คือมีดาวอังคารดวงจันทร์แล้วก็โลก เราจะไปเข้าห้องน้ำที่ดาวอังคาร ใครปวดฉี่บ่อยไม่ work เลยอ่ะ ต้องนั่งจรวดไปเข้าห้องน้ำ
มันต้องอ้อมไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องอ้อมต้อง <laughs> เขาอุตส่าห์เจาะรูให้อ้อม ข้ามไปที่โซนดวงจันทร์กัน คิดว่าบนดวงจันทร์ต้องมีอะไร
มีกระต่าย
มีกระต่าย แต่ที่นี่มีน้ำตกบนดวงจันทร์
ใช่เหรอ
เออ นี่ไง ไอ้น้ำกระเด็นมาเลยอะ ส่วนดาวโลกก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ
You top ten amazing, spark a new flame. I like that for you.
อ้าว
Tell me what you want, I like that.
ไม่มีไฟอะ โอเคค่ะ น่าจะใกล้เวลาที่เพื่อนเราน่าจะมาถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซ็นทรัลพัทยาค่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพัทยาแล้วนะคะ เรากำลังมารอเพื่อนๆของเราที่กำลังเดินทางมาจากกรุงเทพ ซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าออกมานานหรือยังนะ
สามสิบนาทีถึงอ่ะ
สามสิบนาทีไม่มีจริง
คงใกล้แล้วแหละ
ขนม
โหทำไมมัน
เฮ้ยมาแล้วอะ
<laughs>
เพื่อนมาแล้วทุกคน ทักทายก่อน ทุกคนแต่งตัวเข้าธีมแบบ
เฮ้ยจริงวะ
ทุกคนแต่งตัวเข้าธีมแบบ
สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีค่ะ
ๆยังไม่ได้เปิดรายการเลยครับเนี่ย เพิ่งจะสั่ง
สุดยอด
โอ้ครับทีมกันทุกคนน่ะ
เข้าธีมทุกคน
จริงนะ
ทำไมไม่มีใครมาลิงก์กับเราเลย
อันนี้อัดอยู่ป่ะเนี่ย
เราต้อง
อัดอยู่
อัดอยู่แต่ไม่ทันแล้ว
แต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดกล้องอ่ะ
เดี๋ยวไปกดหยุดเดี๋ยวไปกดหยุด เรากำลังจะมาส่งสามหนุ่มบอยแบนด์ของเราในการช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่ร้าน
ที่ลิปเคิล
Rip Curl ทุกคนเตรียมตัวมาพร้อม คือเอาจริง
เทพตั้งนาน
ไม่ไม่คนที่จะมาคนที่จะมาซื้อ Rip Curl คือคนที่มาจากออส
ใช่
งงวะ
อันนี้ที่ไทยถูกกว่าใช่ไหมครับ
แพงกว่าตั้งเยอะ
นิวเท่านั้น
ของเซลล์สองพันหนึ่งของไม่เซลล์พันห้า เอานี้ดีกว่า
เฮ้ยสีเหลืองก็สวยนะ
ไม่สีเหลืองเท่
เอานี้แหละ
ชอบสีนี้เหรอ
พัน พันเจ็ดอืม
สองชิ้นลดสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนตอนนี้
ไม่รู้ไป
พี่เจจริงจังกับการเลือกมากอะ
เลมอนการ์ดแหละ
ขอโทษนะครับ ยกมาทั้งห้อง
เฮ้ยว้าวอยู่นะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ห้องพักของเรานะคะสำหรับห้องพักของเราในครั้งนี้เป็นห้องพัก ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นห้องพักประเภท beachfront pool villa เป็นของโรงแรม U Pattaya นะคะ ห้องพักประเภทที่เราพักมันจะมีแค่สามห้องที่นี่ก็ถ้าเกิดว่าใครดูแลชอบก็ต้องรีบจองนิดนึง ชอบมากเลยคือที่เนี่ยตอนเข้ามาเหมือนว่าเขาจะให้เราเลือกสบู่กลิ่นที่เราชอบ คือมันจะเป็นกลิ่นกล้วยไม้แล้วก็จะมีสองกลิ่นเป็นมะลิแล้วก็เป็นตะไคร้แล้วก็ที่นี่เหมาะมากถ้าเกิดว่าใครเป็นประเภทที่แบบว่านอนตื่นสายอย่างเราก็คือมันจะมีเป็น all day breakfast ก็คือเลือกกินตอนที่เราตื่นได้เลยนั่นแหละค่ะที่โรงแรมอันนี้มันจะเป็นกิมมิคคล้ายๆกับเป็นแบบหมู่บ้านชาวประมงใช่ไหม
อืม
อืมก็คือได้ feel มากห้องตกแต่งก็คือได้ feel มากมีหอยมีกุ้งหอยปูปลาประดับมีทราย อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำของเขานะคะ
เอ้าโห
มาทำอะไรครับเนี่ย
คุณทำอะไรครับ
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำแล้วเห็นถ่ายอะไรไม่รู้ผมหนีไม่ทันอ่ะ
อันนี้แอบใช่ไหม
ออกมาหลบเหรอ
ใช่ใช่
มาแอบใช่ไหม
ผมว่าจะไม่ติดกล้องแล้ว
อันนั้นโทรหาใครอยู่ครับเนี่ย
สรุปติดติดกล้องแล้วใช่ไหมเนี่ย
โทรหาใครอยู่ครับเนี่ย
ติด
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันมันคว้าอะไรก็ได้ก็คว้าไปก่อนตอนเนี้ย
มันลนใช่ไหมครับมันลน
ใช่ใช่ อ่ะอ่ะต่อต่อได้เลยต่อได้เลย
อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำของที่ห้องนะคะ
ก็ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ดูสังเกตเดี๋ยวดูดู
แช่ได้กี่คน
น่าจะสองสามคนได้อยู่นะ
ปกติแช่กี่คน
แช่คนเดียวก็พอ สองคนเดี๋ยวจะอึดอัดไป
แล้วก็อันนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์มาให้เอ้ยนี่กิ๊ชอบมากเลยอ่ะพี่เจดูดิมันเหมือนเป็นไฟไฟไฟขาวไฟขาวเอาไว้แต่งหน้าปกติโรงแรมมันชอบแบบเป็นไฟสามพันแบบว่าไฟเหลืองเวลาแต่งหน้าแล้วเราออกไปข้างนอกมันก็จะแบบ เข้มเกินไป
หน้าไม่โบ๊ะเหรอ
ก็ใช่ไงก็หน้าโป๊ะแล้วคือถ้าเกิดแต่งอันนี้คิดว่าน่าจะไม่โป๊ะเฮ้ยแล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยไดร์เป่าผมไดสัน ดีงามไม่ต้องเอามา
แต่ห้องเขาใหญ่มากเลยนะ
เออห้องใหญ่ห้องใหญ่มาก ยังไงดีคะนางเงือก
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
ผมไปได้แล้วนะ
เอออันนี้อันนี้ก็คือเหมือนเป็นแบบพ็อปแบบว่า
ตารางเดินทะเลเหรอ
ไม่มันเหมือนเป็นอุปกรณ์ในเรือประมง นี่ mood ที่นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแบบว่าผ้าม่านออกแนว texture แบบว่าธรรมชาติ ก็จะเป็นไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ติดทะเลเลย สามารถดูวิวทะเลแล้วก็ว่ายน้ำไปด้วยได้ แล้วก็จะมีเหมือนที่hang out กับเพื่อนข้างนอกให้นั่งดูวิว โอเค ก็ประมาณนี้ตอนนี้ก็ room tour เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ชายหาดค่ะ
Come on and talk to me. Let the record repeat it, kick out a new story. Let 'em pick up the pieces, it's so good. Breaking out of the mold, it's just too hot to hold. Gotta loosen up and lose control. Let the rhythm in, let the rhythm take hold. Let the rhythm in, loosen up and lose control. Let the rhythm in, let the rhythm take hold. Let the rhythm in, loosen up and lose control. Lose control. Lose control. Hey, hey. Lose control. Hey. Loosen up and lose control.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราและเพื่อนๆที่ไม่นอน กำลังจะเล่นเกมกันนะคะสำหรับเกมที่เราจะเล่นกันวันนี้เป็นเกมชาเย็นนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเลือกหมวดกันก่อน
เวลาชอบเกทับคนอื่นต้องพูดว่าอะไร
น้ำขิง แจ๋วแจ๋วอาหารหมามึงชอบเลย ชอบอาหารหมา
การเด็ก
สีเหลือง
อะไรวะ
เดี๋ยวมันจะมี
เอาไว้หลอกเด็ก
แมลงสาบมาหนีบมีชื่อไหม
เล่นให้ดูหน่อย ขอห้าห้าหนึ่งหนึ่งมุก
มันรู้อยู่แล้วมันไม่หา
ไอ้มาเป็นกล่องเลย
Hand ภาษาไทยเรียกว่า
มือ
อ่า
กีตาร์
เออมือกีตาร์
โอเคไอ้สัตว์ถึงจะนานหน่อย นู่นอ่ะอยู่นู่นอ่ะอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไปไม่ได้วะ
เรือหมดแล้วหมดเวลา
พอแล้วพอแล้วมึงเอาลงมาแล้ว
พี่ก็นึกว่าหมุนนมไม่ว่า ดำดำ
น้องกิ๊ก
มึงนี่
อ้ำอ้ำอ้ำ
มึงนี่ใจโลมาก ใจโลเลมากเลยนะ
ใจเกเร
เอาแนวไหนบอกจะแข่งอะไรสักอย่างมั้ง
ดำน้
ดำรอบนี้ไม่ขึ้นมาแล้วนะ
หมอรักหมอดู หมอดูดวง
ำฮะ
ฟันธง
หมอกิจต้อง confirm ไม่ใช่หมอกิจฟันธง
สกอตทางนกสกอต
ไป
เล่าเล่า
ข้ามข้ามด่วนเลย
งามมาหน่อยงามมาหน่อย ปีดบอกเลย
หยุดหยุดอ่า ผมไม่เล่นนะครับ
เคยดูป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยนะข้ามไปอะไรอะไรเย็นๆอ่ะ เราเราเปิดอะไรเย็นๆ
เราเปิดอะไรอยู่
เย็นแอร์เย็นแอร์ช่างแอร์
อะไร
แล้วก็
เออรู้ไหน
รู้ได้ไงวะ
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถาม เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเราถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลย คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ แบบฉันไม่ ควรได้รับความรัก แต่ก่อนยังไง วันนี้ฉันยังคงเหมือนเดิม ไม่มีใครมาเพิ่มเติม ทุกอย่างยังคงเหมือนอดีตในวันนั้น แม้วันนี้ เธอนั้นจะไม่รักกัน แต่หัวใจฉันคงยังไม่พร้อม ที่จะก้าวเดินต่อไป
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ